ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อแหล่นอนนาต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่ยี่สิบสามตุลาคมหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก หนึ่งแปดสาม สามหกสอง ครับเลขล่างก็ออกสามสามเนาะพี่น้องเนาะ ครับเริ่มมามีเป่ามาเนี่ยพี่น้อง ครับโดนๆเนาะพี่น้องเนาะเป่าทีหนึ่ง ครับของพ่อแหล่นอนนางวดที่ผ่านมาก็หลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้อง วันพุธที่ยี่สิบสามตุลาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนา บนล่างวิ่งลูดหนึ่งกับแปดเน้นที่แปด แปดกับบ่มาหนึ่งกับบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดวิ่นกับ ลุดไปพี่น้องห้าเจ็ดแปดเก้าหนึ่ง นะครับ เอาบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุดนะครับบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มข้ามาติดตามต่ออีก นะครับกับลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนาเนาะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเนาะครับเนาะ ครับ วันศุกร์ ครับลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนานะครับ ครับบนล่างวิ่งรูดสามกับหกนะครับ สามกับหกเน้นที่หกนะครับ ครับส่วนชุดวินนะพี่น้องเนอะ เก้าศูนย์สอง สามหกนะครับ ชุดวินนะพี่น้อง ครับส่วนจับคู่พี่น้อง เก้าหก สองหก ศูนย์หกนะครับ สามศูนย์ สามเก้า ศูนย์สอง เก้าศูนย์ เก้าสอง สามหกนะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้อง พ่อแหล่เน้นให้ที่ สองหก ศูนย์สอง เก้าสองนะครับ ครับ วันนี้เลขสามตัวได้พี่น้องเด้อพอเตรียมจะไว้ทั้งข้าง ศูนย์ ศูนย์สองหก หกเก้าสองนะครับ ครับเน้นศูนย์สองหกพี่น้องเลขสามตัว นะครับ เอาแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ ครับลาวพัฒนาพ่อแหล่เนาะพี่น้องเนาะ ครับบนล่างวิ่งรูดสามกับหกเน้นที่หกพี่น้อง ครับชุดวิ่งกับเก้าศูนย์สองสามหกเด้อพี่น้องเนาะ อันนี้คือชุดเต็มนะพี่น้องเด้อ ครับเอาตัวที่บนเน้นเฮามักตัวใดเฮากับพิจารณาเมื่อเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆครับงวดนี้พี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่ขอ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โชคๆมันๆ เฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม